ความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ที่เคยเป็นขุยๆเนี่ยหาย รูขุมขนเริ่มกระชับริ้วรอยเล็กๆเนี่ยจางลง สวัสดีค่ะ ชื่อเอนะคะ อายุ 38 ปีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นคุณแม่ลูกเล็ก มีลูกสาว1 ขวบวัยกำลังซนเลย ด้วยความที่ลูกเล็กเนี่ย เวลาที่เราจะดูแลตัวเองค่อนข้างน้อย นอนก็ยังไม่ค่อยพอเลย ปัญหาริ้วรอยตามวัยเนี่ยมันเริ่มมาอยู่แล้ว ริ้วรอยเล็กๆเนี่ยเริ่มชัดเจนขึ้น รูขุมขนเริ่มกว้าง ชัดเจนเลย เพราะเราขาดการบำรุงดูแล ผิวเนี่ยก็จะเป็นแบบผิวผสมนะคะ ก็จะมีทั้งจุดที่มันมีแห้งเป็นขุยด้วย แต่จะให้มานั่งดูแลหลายขั้นตอนเนี่ย เราก็ไม่สามารถมีเวลาที่จะทำได้ขนาดนั้นนะคะ จนได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ครีมน้ำมันม้าทองคำนาวโซกระปุกใหญ่ๆแบบนี้ใช้ได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลย ครีมเขาจะไม่หนักหน้าเลยทาแล้วสบายหน้ามากแป๊บเดียวซึมเลย ทาครีมเสร็จแต่งหน้าต่อออกไปทำงานได้เลย หลังจากที่ใช้มาได้สักพักหนึ่งสังเกตชัดเจนนะคะ เรื่องความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ที่เคยเป็นขุยๆเนี่ยหาย รูขุมขนเริ่มกระชับริ้วรอยเล็กๆเนี่ยจางลง เนื่องจากเขามีตัวเซรามายจะช่วยในการเก็บกักความชื้นให้ผิว จริงๆเซรามายในร่างกายเราเนี่ยสามารถสร้างได้เอง แต่พออายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันสร้างได้ลดลงนาวโซเนี่ยผลิตมาจากที่ประเทศเกาหลีผ่านการวิจัยรีวิวเยอะแยะมากมายนะคะ เหมาะสำหรับสาวเอเชียแน่นอน ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ คุณแม่ที่มีลูกเล็กก็ไม่ต้องกังวลไม่มีสารอันตราย สะดวกด้วยช่วยประหยัดเวลาในการดูแลตัวเอง ใครที่สนใจก็ลองหามาทดลองใช้ดูได้นะคะ แนะนำเลยค่ะ